สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม เอฟ ซี ศาสดาสิทธัตถะครับ วันนี้พวกเรามีนิทานที่จะมานำเสนอ เป็นนิทานที่พิเศษทั้งใส่ใจและใส่กาวลงไป ตัวนิทานเรื่องนี้เป็นการหยิบยืมนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะของนิทานอีสปมาปรับปรุงแต่งให้เป็นในฉบับของพวกเรา หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนิทานเรื่องนี้นะครับ กับนิทานเรื่องชายเลี้ยงแกะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่สงบสุข ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะว่าเขาหาอะไรทำในช่วงหยุดโควิดนี้ไม่ได้ เด็กหนุ่มอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นมากๆ เพื่อที่จะได้จับมือโซระเอาอีก แต่เงินของชายหนุ่มนั้นมีงบอย่างจำกัด ฉันจะต้องทำยังไงถึงจะหาเงินไปจำนวนมากๆได้ในทันทีกันนะ แต่แต่ในนั้นเองชายหนุ่มคนนั้นก็ได้สะดุดตากับพ่อค้าที่กำลังนั่งขายหวยอยู่หน้าเซเว่น ชายหนุ่มมันได้คิดอะไรบางอย่างออก จึงเดินเข้าไปหาพ่อค้าที่กำลังขายหวย ลุงครับ มีเลขดีเลขเด็ดอะไรแนะนำบ้างครับ ถ้ากูรู้ว่าเลขไหนมันถูกกูก็รวยไปแล้วล่ะ เมื่อชายหนุ่มได้ยินอย่างนั้น ก็ยังไม่หมดหวัง จู่ๆชายหนุ่มก็ปิ๊งไอเดียขึ้น ลุงครับผมขอซื้อหวย เอาเลขตั้งแต่ศูนย์หนึ่งยันเลขเก้าเก้าเลย ชายหนุ่มรู้สึกภูมิใจกับความฉลาดของตัวเองมาก และรู้สึกได้ว่าตัวเองจะต้องถูกหวยและรวยในไม่ช้า แต่หารู้ไหมว่าพอถึงวันที่หวยออกแล้ว รางวัลเลขท้ายอันดับหนึ่งดันออกเป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์ ชายหนุ่มโดนหวยแดกทุกใบตั้งแต่เลขศูนย์หนึ่งถึงเลขเก้าเก้า เพราะว่าชายหนุ่มนั้นไม่ได้ซื้อเลขหวยหมายเลขศูนย์ศูนย์มา เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้ชายหนุ่มอดอยากปากแห้งเพราะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ไอ้ที่กินก็ได้มีแต่หวยตัวเองถูกแดกไปนั่นแหละ หวยบ้าหวยบออะไรมันออกเลขศูนย์ศูนย์วะเนี่ยแต่แล้วก็ได้มีนักคณิตศาสตร์โอลิมปิกคนหนึ่งได้มาเห็นชายหนุ่มจึงชักชวนเข้าทำงาน เฮ้ยเพื่อนดูไม่เจิดเลยนะ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินกันเหรอ สนใจมาทำงานกับเราไหมเนี่ย เราให้เงินเป็นรายวันนะวันละสามหมื่นบาทเลยนะ เงื่อนไขในการเข้ามาทำงานกับเราก็คือให้เราไปอยู่ดูแลแม่ของนายที่บ้านก็พอแล้ว ชายหนุ่มเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รีรอที่จะคิดตอบตกลงทันที เขาจะไม่ตอบตกลงได้อย่างไร อุตส่าห์มีคนหางานให้เงินดีขนาดนี้ อีกทั้งยังอาสาดูแลแม่ของเราให้ด้วย พอถึงวันที่ชายหนุ่มต้องทำงาน เด็กหนุ่มก็มาทำงาน ซึ่งสถานที่ที่เขาต้องไปนั่นก็คือคอกฟาร์มเลี้ยงแกะ ชายหนุ่มที่กำลังนั่งเฝ้าดูแลแกะไปได้สักพัก ก็เผลอมองไปเห็นหมาป่าครับ เฮ้ยหมาป่ามา ชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมาก จึงวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่หมู่บ้าน อ้าซอยคอยแน่หมาป่ามันสิกินแกะคอย สิ่งที่ชายหนุ่มได้เห็นนั่นก็คือสภาพของเมืองที่มีแต่ชาวเมืองที่กำลังหิวโซ แต่ทว่าไม่มีใครสามารถช่วยหนุ่มคนนี้ได้เลย เพราะว่าทุกๆคนในหมู่บ้านเป็นโรคขาดสารอาหารกันหมด ไม่มีแรงมาช่วยเด็กหนุ่มคนนี้ เป็นเพราะทุกๆคนในหมู่บ้านบังเอิญไปเห็นชายหนุ่มในวันซื้อหวยพอดี จึงเลือกที่จะซื้อหวยเลขศูนย์หนึ่งถึงเลขเก้าเก้ากันทั้งหมู่บ้าน และโดนหวยแดกตามๆกันไปจนอยู่ในสภาพนี้ โอ้ยเย็ดแม่โดนหวยแดกอีกแล้วกู ชายหนุ่มเมื่อเห็นอย่างนั้นก็คงทำอะไรไม่ได้ นอกจากจะหวังพึ่งตนเอง เขาจึงใช้ตัวเลือกสุดท้ายนั่นคือไปขายไตกับหมอเพื่อแลกเงินไปซื้ออาวุธมาต่อสู้กับหมาป่า ลุงครับผมมาขายไตครับ ผมไม่มีจะแดกแล้ว ตัดภาพมาที่ฟาร์มแกะเด็กหนุ่มได้กลับมาพร้อมกับอาวุธปืนจำนวนหนึ่งและก็ได้เห็นหมาป่ายืนต่อหน้าแต่หมาป่าตัวนั้นไม่ใช่หมาป่าธรรมดาแต่เป็นริคาโดไมลอสวูฟหมาป่าปัญหายากที่มีกล้ามเนื้ออันบึกบึนเอาเป็นมากๆชายหนุ่มเมื่อได้เห็นหมาป่าอย่างนั้นก็ได้เข้าใจทันทีว่าทำไมไอ้นักคณิตศาสตร์โอลิมปิกมันถึงให้เงินค่าแรงเยอะขนาดนี้ชายหนุ่มไม่รีรอช้าควักเก้ามมจ่อไปที่เจ้าหมาป่าริคาโดเพื่อจะยิงไม้ปิดชีวิตวันนี้มึงไม่ได้กินแกะกูหรอกเจ้าหมาป่าตายซะ เพราะว่าเป็นหมาป่าพันธุ์พิเศษและหายากมากเจ้าหมาป่าริคาโดตัวนี้จึงเต้นท่าริคาโด dance เพื่อหลบกระสุนปืนของชายหนุ่มนะนั่นมันอะไรกัน ขณะที่หมาป่าริคาโดได้หลบกระสุนปืนของชายหนุ่มนั้นก็ได้ทำการสังหารแกะในคอกทีละตัวทีละตัวชายหนุ่มเมื่อได้เห็นอย่างนั้นก็ควักไม้ตายสุดท้ายออกมาใช้เขาได้หยิบปืนยิงลูกจรวด rocket launcher เพื่อที่จะยิงปิดชีวิตเจ้าหมาป่าริคาโดนี่คืออาวุธที่กูเอาเงินขายไตไปซื้อจนหมดกระเป๋าตังค์จงถูกกูยิงและไปคุยกับรากมะม่วงซะ เด็กหนุ่มได้ทำการยิงจรวดใส่หมาป่าหมาป่าเมื่อได้เห็นอย่างนั้นก็เลือกที่จะเต้นหลบกระสุนและหันมาให้ความสนใจกับการยิงจรวดของชายหนุ่มแทนและทำการตอบโต้ด้วยการเรียกวิญญาณสแตนออกมา หมาป่าได้ใช้วิชาหยุดเวลาทำการหยุดจรวดของชายหนุ่มเลี้ยงแกะและจับลูกจรวดที่ลอยอยู่กลางอากาศเขวี้ยงกลับไปในจุดที่ชายหนุ่มยืนอยู่จนเกิดแรงระเบิด
Surprise, motherfucker. What the fuck?
อ้าเจ็บจุงเบยชายหนุ่มหมดสภาพไม่สามารถลุกขึ้นมาต่อสู้ได้เจ้าหมาป่าริคาโดจึงทำการสังหารแกะทีละตัวทีละตัว
Monster kill, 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 kill.
แต่แล้วหมาป่าก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า
何？
อ๋อลืมไปเลยฉันเป็นมังสวิรัตินี่นะฉันไม่กินเนื้อหมาป่าไม่ได้กินแกะแม้แต่ตัวเดียวหรือคำเดียวหมาป่ารู้สึกผิดมากที่เผลอไปฆ่าแกะของชายหนุ่มจนหมดจึงหาวิธีช่วยเหลือชายหนุ่มเพื่อเป็นการไถ่โทษที่ตัวเองได้ทำลงไป หมาป่าจึงนำศพแกะทุกตัวมาทำเป็นอาหารและแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกๆคนเพื่อทำให้ชาวบ้านทุกๆคนนั้นหายกลับมามีแรงและก็ทำงานกันได้อีกครั้ง ชายหนุ่มเพื่อที่จะได้ฝึกฝนตัวเองให้เอาตัวรอดในโลกใบใหญ่นี้ให้ได้เขาจึงต้องเลือกที่จะฝากตัวเองให้เป็นศิษย์ของเจ้าหมาป่าริคาโดและทั้งคู่ก็ได้เข้าไปฝึกวรยุทธ์ในป่าเพื่อสำเร็จวิชาเซียนและจะกลับมาหาแม่ตัวเองอีกครั้งเมื่อเขาสามารถจบหลักสูตรจากหมาป่าได้แล้ว จบ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ความโลภเป็นบ่อเกิดแห่งหายนะหากไม่รู้จักพอในสิ่งที่ตนมีจะทำให้หายนะนั้นถาโถมเข้ามาอย่างไม่หมดไม่สิ้น ก่อนจะลงมือทำอะไรควรคิดให้รอบคอบและจงอย่าประมาทที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างมิเช่นนั้นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับความโลภ หลักกุศลกรรม และหลักอกุศลกรรม หนึ่ง กุศลกรรมคือกรรมดี ได้แก่กรรมที่กระทำโดยไม่มีความโลภ โกรธ หลง เป็นแรงจูงใจ เช่นการรักษาศีล หรือการให้ทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น สอง อกุศลกรรม คือกรรมชั่วที่ประกอบด้วยความโลภ โกรธ หลง หรือนั่นก็คือกิเลส เช่น การกลั่นแกล้งคนอื่น ด้วยความโกรธแค้น หรือการให้ทานเพื่อหวังได้หน้า หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับความไม่ประมาท อัปปมาทธรรม ธรรมที่กล่าวถึงความไม่ประมาท คือการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ เป็นเครื่องกำกับความประพฤติปฏิบัติ และการกระทำทุกอย่าง ระมัดระวังไม่ถลำตัวลงไปในทางเสื่อมเสีย พระพุทธเจ้าทรงมีพระดำรัสเกี่ยวกับความไม่ประมาทว่า ความไม่ประมาทย่อมเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่